เนี่ย
แกะขนม ทำไมทำไมวิ่ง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 
นั่นนั่นนั่น
วิ่ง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  วิ่ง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 โอ้วิ่งวิ่ง
ไม่เอาลูก
แวะ
โอ้โห อืมเป็นนี่ชัดๆน่ารักเวลาเป้มันเล่นอะ เป้ไม่หิวข้าวเหรอลูก
นู่นไม่กินเลยอ่ะนมก็ไม่กิน
ไอ้ดูทำหน้าดีใจอะเวลาได้เที่ยวนี่ดีใจนะหน้าตา
มันผอมหมดอะดูดูเห็นเลยอะพุงอะ
เขาลดน้ำหนักเขาเองมั้ง
เอวแฟบเลยอะ
โอ้ยลูกเอ้ยนั่งลงไป
เอวกิ่วหมดแล้วเนี่ย
หน้าดีใจเวลาได้วิ่งได้เล่นเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม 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 ใช่ไหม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  หมดแรง ฟ้าสวยจัง